สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพามาปั่นจักรยานอีกแล้วอะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปปั่นจักรยานกันเนี่ยผมมีเรื่องจะมาเล่าครับคือผมมาเดินทางไปร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งครับก็คือแบบจะไปนั่งกินแบบปกติเลยแต่ว่ามีพนักงานคนนึงอะจู่ๆเขาแบบเขามาทำท่าแบบโกรธใส่ผมอะคือผมเนี่ยก็เดินเข้าไปในร้านเขาแบบปกติเลยครับเออมองหาโต๊ะที่มันแบบว่างๆอยู่แล้วผมก็เดินไปนั่งพอผมนั่งปุ๊บแล้วก็มีพนักงานคนหนึ่งครับเขาเดินมาแจกเมนูให้ผมทีนี้แล้วผมก็นั่งดูเมนูครับว่าจะเอาอะไรดีผมก็ดูๆไปอ่ะผมก็อยากกินอันนี้ผมก็สั่งเขาไปเลยว่าเอาบะหมี่น้ำครับผมบอกเขางี้แล้วเขาก็จดครับว่าบะหมี่น้ำอ่าแล้วเขาก็ถามผมกลับมาว่าน้ำซุปข้นใสแล้วผมก็ตอบกลับไปว่า ข้นขอนแก่นครับเดี๋ยววันนี้เราจะไม่มายุ่งเรื่องชาวบ้านเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยของเราเองก็คือนั่นไงอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้นกันครับซึ่งถามว่าเราจะขึ้นไปยังไง ผมมีวิธีครับ นี่ อ้าวกดผิดก็เต้นไปก่อนเลยดีทั้งนั้นนะ <laughs> เฮ้ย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 ผมมีไอพ่นว่ะไหนวะอยู่ไหนวะนี่มีหลายโตเลยแต่ผมจะใช้นี้ครับผมชอบอันนี้วันเดือนไป let's go ไป ความสูงน่าจะประมาณนี้ กางร่มไปก่อนเลย เฮ้ยพอดีเป๊ะจากนั้นเราก็จะเลือกจักรยานที่เราต้องใช้นะครับเนี่ยผมมีแบบล้อทองเลยเพราะฉะนั้นเราจะใช้จักรยานลำนี้นะครับก็คือนี่เลยยอล้อเบี้ยวไปเลยแล้วมันเบี้ยวจริงนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าผมโดดลงไปเลยอ่ะ มันจะเป็นยังไงวะเฮ้ยผมว่ามันสูงอยู่นะเนี่ยแต่ว่าผมว่ายอดเข่าตรงนั้นมันสูงกว่าว่ะ ไป วิ่งไงเล่นท่าโชว์ด้วยเป็นไงเออหมุนติ้วไปหมุนติ้ว ผมบอกเลยว่าถ้าจักรยานเราตั้งถึงพื้นเนี่ยถึงพื้นแล้วจักรยานตั้งคือเราจะรอดนะครับ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนเดินผ่านไปแน่นอนเลยนั่นไงกูว่าแล้วมึงเฮ้ยเดี๋ยวเราลองดูดิว่าเขาจะโดดไปหรือเปล่า เฮ้ยคนนั้นโหโดดลงไปเฉยเลยว่ะคนนี้ลังเลครับเอ๊ะจะเอาไงดีนะจะโดดดีหรือเปล่าเอ้ยเอาไงเอาไงไปเลยแล้วกันเฮ้ย มันมีทางหย่อนย้อยว่ะ เฮ้ย <laughs> โอ้โหเต้นเลยกลางอากาศเอาเต้นไม่ได้ด้วยป๊าบเสกจักรยานมาเล่นท่าโชว์ก่อนเลยก่อนจะเจ็บหนักป๊าบผมยังเทได้ก็โอ้ยเนี่ยผมว่าหน้าผาเนี่ยคือมันอำนวยกับจักรยานของเรานะครับมันแบบเป็นทางสไลด์ลงมาผมว่ายังไงก็ ก็คอหักเหมือนเดิม <laughs> การปั่นจักรยานแข่งกันนะผมว่ามันไม่สนุกเท่าการที่แบบเราอยากทำอะไรของเราเองอะว่าปะ ดูดิมีคนคิดเหมือนผมเพียบเลยเขาอยากลงเหวตรงนี้กันอะ เขาอยากตายเหรอ <laughs> คิดอะไรอยู่ <laughs> มารอบนี้ล้อทองไปเลยครับ เดี๋ยวขอดูคนอื่นก่อนว่าเขาทำไงกัน เฮ้ยโอ้โห เอาวะเขาหมุนติ้วลงไปเลยวะคือผมไม่อยากเล่นท่าดิ ผมอยากไหลลงไปแบบไวๆอย่างเดียวอะ Let's go เฮ้ยก่อนจะไหลลงกูลืมดูว่าทางมันไม่เรียบนี่หว่า งั้นหมุนเลยรอดหรือเปล่าผมว่ารอดว่ะไม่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 รอดแล้วแบบนี้ แล้วยังไงล่ะครับผม วู้ฮู้เอา ไม่กลัวไป มาแล้วครับมาแล้วครับผมมาแล้วครับอดีตคนขายไอติม แล้วผมเฟรมไคเซอร์ไง เฟรมไคเซอร์ แล้วผมโคตรไวแล้วผมก็เบรกทำไมล่ะฮึอ้าว ไม่ได้เล่นนานกูกดปุ่มมั่วไปหมดแล้วเฮ้ยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนโป้งเหน่งนั้นกันเฮ้ยมีคนขึ้นไปด้วยว่ะ จริงนะเนี่ยคือมีคนคิดเหมือนเราจริงด้วยว่ะเขาอยากเล่นแบบเนี้ย ไอ้แสดงว่าเป็นคนประเภทเดียวกัน ปั่นลงกันเพียบเลยผมว่าผมจะเอาสโนว์บอร์ดไปนี่อันนี้เอาไว้สำหรับเล่นท่านะครับเดี๋ยวขอดูคนอื่นก่อนแป๊บหนึ่งคนนี้ยังไงครับคนนี้ยังไงครับคนนี้เขาปั่นไปแล้วครับ เอ้ยเอาหายไปเลยเต็มตัว ระวัง let's go อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยข้างล่างทางเรียบพอดีผมว่ารอดในเล่นท่าอย่างโหดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับยังไงก็รอดเราต้องพยายามตั้งลำไว้ท่านผู้ชมครับเนี่ยตรงนี้เลยจุดเดิมครับที่เราเคยมา นู่นนู่นตรงนั้นเลยตรงนั้นคุ้นไหม ที่เราเคยไปกันไปไหมไปไหม ขออนุญาตแวะนะครับในทางนี้เลย ที่เดิมเลยทางนี้ดีครับทางนี้ดี ไป เดี๋ยว รอดแน่นอนเอาโอ้ยอีกแล้ววันนี้ผมเข้ามาไม่มีอีเวนต์นะครับ เสียดายอ่ะกะจะมาเล่นให้ดูสักหน่อยนี่ต้องเข่านี้ครับ เอา โดนไหลอ่ะโอ้ย เอา โอ้กูโดนเอาเอาตอนพื้นดิเฮ้ยผมจำได้ว่าผมมีของเล่นใหม่ครับเพราะฉะนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาเขายืนทำอะไรกันอะตรงนั้นนะ <laughs> คนเยอะมาก ในเมื่อผมมีที่กระโดดร่มแล้วครับเดี๋ยวผมขอเอ่อ ขอเป็น sugar glider ก่อน ไหนวะนี่ sugar glider ผมจะพังงาดแผงเอวให้ดู อากาศกำลังหนาวเลยใครเขาถอดเสื้อวะ <laughs> เราจะโดดกันไปฝั่งนี้นะครับโดดล่อน โดด มันไม่ไปวะมันมัน <laughs> มันไม่ไป <laughs> โดด ผมบอกเลยครับว่าลมอย่างเย็น เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวผมจะไปเอ่อบินผ่านหัวคนเล่นดีกว่าอะ ไล่เคกหัวคนมาแล้วครับผมมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ <laughs> อ๋อคือถ้าเรายิ่งเฉียดพื้นเท่าไหร่เราจะได้ยิ่งแต้มเยอะขึ้นมากขึ้นเท่านั้นอะอะไรนะเอาว่ะแต้มเราสองหมื่นห้าครับไอ้ใจเจ้า วิวมันดีจริงๆนะเกมเนี้ยบรรยากาศอย่างดีอะ เราต้องชิดพื้นไว้ครับประชิดพื้นไว้แต้มจะได้เยอะๆครับถ้าเราไม่ชิดพื้นก็เยอะนะครับแบบว่าชิดขอบอะได้เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเลยลงไปเลย เฮ้ย เฮ้ยอันนั้นมันทางอะไรอ่ะ เนี่ยข้างล่างคืออะไรวะขออนุญาตลงไปดูแป๊บหนึ่งนะครับปั่นไปอย่างไวเลยและโดด อุ้ยสูงจัดอย่างสูงไอ้ แล้วยังไงล่ะครับผมจังหวะนี้ผมปั่นไปแล้วไงแล้วผมกลัว แล้วผมขับลงน้ำไง ผมเดินลงก็ได้ครับผมไม่ปั่นไปแล้วครับให้ผมลงน้ำนะครับ เฮ้ยเกมนี้มันว่ายน้ำได้ด้วยว่ะมันไม่มีอีเวนต์ใหญ่จัดเลยอะที่แบบ เล่นทีหกสิบคน หกสิบคนเลย <laughs> มีแต่อะไรก็ไม่รู้อะ ว่า วันนี้ไม่เจออีเวนต์เลยครับ เสียดายเลยผมอยากเล่นอีเวนต์ให้ดูมากๆเลยอะ คือผมเคยเล่นไปรอบนึงแล้วนะครับแต่ว่า กูได้ที่โหล่ <laughs> ผมบอกเลยผมจะอยู่ในเกมนี้จนกว่าอีเวนต์มันจะมาผมไม่เจออีเวนต์ผมไม่เลิกว่ะ แต่ถ้าหิวข้าวอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเฮ้ยนั่นคือทางอะไรอ่ะ ขออนุญาตไปดูแป๊บ เบรกก่อนเฮ้ย <laughs> กูแรงจัดไป สวย กลัวที่ไหนล่ะครับทางมันยังไกล อันนี้คือการซ้อมก่อนไปอีเวนต์จริงอีเวนต์มันหนักกว่านี้ เออไม่ตายแล้วว่ะผมไม่มีวันตายเขาบอกเลยผมขับเยอะ ผมก็จะเล่นอยู่แบบนี้ครับจนกว่าอีเวนต์มันจะมาบอกเลยถามว่าไปปั่นแข่งธรรมดากับคนอื่นเนี่ยได้ไหมจริงๆเราได้นะครับแต่ว่า ปั่นแข่งกับคนอื่นธรรมดามันก็ไม่มีอะไรครับแต่ว่าอีเวนต์เนี่ย มันก็คือปั่นแข่งกับคนอื่นธรรมดาเหมือนกันแต่ว่าคนเยอะกว่าแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเหมือนกันนี่ผมมาโชว์จักรยานใหม่ผมก่อน น้องชื่อว่า บวมนี่เดี๋ยวผมเล่นท่าโชว์ก่อน จับตาดูไว้ให้ดีนะครับผู้ชม จะล่วงไปเลยดีถ้างั้นหรือว่าน้องคันนี้ไม่ได้มีไว้เล่นท่าวะผู้ชมเฮ้ยก็เล่นได้อยู่นะเออผู้ชมไม่ได้แล้วไม่ได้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 ผมมีอีกคันหนึ่งมาโชว์อะ ไหนวะ นี่นี่คันนี้ครับคันนี้นี่คันนี้เลย <laughs> ทุกคนดูนะครับเวลาเราหยุดใช่ปะน้องจะแบบยิ้มธรรมดาแต่ว่าถ้าเราปั่นเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> หุบอยู่หุบอยู่หุบหุบ <laughs> คันนี้สามารถเล่นท่าได้ด้วยนะครับผู้ชมนั่นไงล้มเหมือนเดิมผู้ชมเอาไว้เล่นท่าจริงเปล่าวะไม่น่าใช่อ่ะไม่น่าเอาไว้เล่นท่าครับคันนี้แน่นอนเลยดูทรงแล้ว ล่วงเลยนี่นี่คันนี้ครับคันนี้คันนี้ <laughs> เดี๋ยวก็ไปหาแม่ก่อนแป๊บนึงเนี่ยไปซื้อผักให้แม่มาครับไปและไปทำกับข้าว <laughs> บีบแต่ได้ด้วย เฮ้ย โหดซะด้วย <laughs> นี่ ผู้ชมชอเอาวะ เกินไปคันนี้ เอ้าในขณะที่เรารออีเวนต์มานะครับผมก็จะเอ่อพาทุกคนมาดูชาวบ้านคนอื่นแบบนี้แหละผมก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกันครับ อุ้ย
Small path from the chapel.
ทำไมรถเขา ล้อใหญ่จังวะ
It'll lead you to some pretty cool finds.
เฮ้ย เกิน ใหญ่กว่าของผมเยอะเลยอ่ะหมายหมายถึงรถนะ อุ้ยเขาเปลี่ยนคันแล้ว แล้วดูของผมดิ ไหนวะ เนี่ย <laughs> เล็กไปเลยอ่ะ เขาเอามาจากไหนวะ ผมอยากได้มากเลยอ่ะ เนี่ย น้องโคตรบวมอ่ะ อันเนี้ย ผมไม่ผมไม่มีได้ทำอ่ะ ผมก็จะมาถ่ายรูปอยู่แถวนี้แหละ รอรอแบบฉากดีๆก่อน เฮ้ย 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 อันนี้คือการรออีเวนต์นะครับ คนปั่นจักรยานมาปั๊บผมถ่ายรูป ยัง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 ไม่ได้ เฮ้ย คนล้มปั๊บผมเอาเลย เก็บไว้เป็นที่ระทึกครับอันนี้ <laughs> คนล้มเราไม่ควรที่จะไปซ้ำเติมนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแต่งรูปให้ เอาแบบว่าล้มแบบมีคุณภาพ <laughs> อันนี้จะเป็นกิจกรรมเอ่อระหว่างรออีเวนต์มานะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะกวนตีนคนอื่นไปเรื่อย ถ้าผมเห็นอะไรแบบเด็ดๆเนี่ย ผมกดถ่ายรูปไว้ก่อนเลย ฮึบ หลอกหลอกอันนี้หลอกอันนี้หลอก สวัสดีครับทุกคน ผมขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมขอฉากสวยๆหน่อย กูเอาเลยละกันนะ <laughs> เอ้า เมื่อกี้เขาล้มอยู่ไม่ใช่หรอ เฮ้ย ยังไงครับ คนนี้ยังไง ดูดิ ดูผลงาน <laughs> เดี๋ยว ผมขอโทษที่ผมขำนะครับ แต่ว่า <laughs> เทจัดอะ <laughs> มุมมันยังไม่ได้อะเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย อีเวนต์มา อีเวนต์มาวะผมเอาเลย ทางไหนวะ ในที่สุด โอ้โห กว่าจะมาล้ออย่างนานเลยครับ แล้วอีเวนต์อยู่ตรงนี้ไง ผมไปเลยครับ เฮ้ย มันสามารถวาร์ปไปได้เลยนี่หว่า แล้วผมบินมาตั้งนาน มาแล้วว่า นี่ คนอย่างเยอะ อันนี้คือการรอจับคู่นะครับ เยอะมากอะ ดูดิ โอ้โห เยอะจัดอะผมไม่เอาเสื้อนี้ ผมเปลี่ยนเสื้อก่อนแป๊บนึง เฮ้ย คนเยอะแบบนี้มันน่าถ่ายรูปจริงๆเลยอะเอา ท่านผู้ชมครับผมบอกเลยว่า การแข่งอีเวนต์นี้นะครับ อย่าคาดหวังกับผมเยอะนะครับ <laughs> ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง ถ้าคาดหวัง หวังจะปลอดภัยอะไร แข่งอะไรอะไตรกีฬาหรือเปล่า มาแล้ว ทุกคนเตรียมตัวครับ จับเอวผมไว้ให้แน่นๆ ทุกคนในสนามนี้คือสิ่งสนามแข่งนะครับ ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด ทั้งหมด หกสิบสาม คน ไป วู้ฮู้เฮ้ยใจ มันคือการหลอกครับ หลอกคู่ต่อสู้ให้ตายใจเนี่ย มาถึงมันส่อแววเลยวะ <laughs> อันนี้เป็น step การ double หลอกนะครับ ให้คนยิ่งตายใจมากขึ้นนะครับ แล้วเราค่อยนำเป็นที่หนึ่งทีหลังไงมันคือ pro player เขาเล่นกันแบบไหนไม่ใช่แบบนี้แน่นอน ผมว่าผมสามารถขึ้นนำได้ว่ะชิบหายแล้ว ต่อไปเป็นการบินนะครับ บินไปเลย เอ้ย ใจใจใจโจ มาตั้งลำได้แล้ว พอตั้งลำได้แล้วผมสามารถใส่ไปได้เลย ผมใส่เลยผมมาที่สี่สิบกว่า ที่หนึ่งเขาไปไกลมากเลย ไม่เห็นฝุ่นเลย คนที่อยู่ข้างหน้าคือประมาณที่สามสิบอะ วู้ฮู ปั่นจักรยานยังต่อเนื่องอันนี้อารมณ์แบบเอ่อแข่งไตรกีฬา ในขณะที่ผมแข่งผมก็ยังเล่นท่าโชว์นะครับ เฮ้ยใช่ไปใช่ <laughs> สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมยังย้ำคำเดิมอยู่นะครับว่าอย่าอย่าคาดหวังนะครับตอนนี้ผมไวมากเราอยู่อันดับที่สามสิบเจ็ด สามสิบแปดเฮ้ยทางไหนทางนั้นข้างหน้ารู้สึกว่าจะเป็นทางเหินนะครับ เยอะเฮ้ยเยอะจ้าไป กูถามติงนึกว่าเป็นทางเหินเมื่อกี้จัดสนักเลย ไป อย่างต่อเนื่อง เฮ้ยผมได้ยินเสียงมีคนชน ซึ่งเราเนี่ยเก่งมากครับเนี่ยผมลอดช่องไปหมดเลยโอ้โหเส้นชัยอยู่ตรงนี้เองได้อันดับที่ยี่สิบสี่นะครับไอ้เวง แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าผมผมก็เอาเรื่องอยู่นะจริงๆจากที่แบบเกือบโหลอ่ะจนขึ้นมาเป็นที่ยี่สิบสี่อ่ะ ก็ถือว่าแบบ เกือบกลาง แต่เก่งกว่ากลางอันนี้เป็นแค่รอบแรกนะครับมันมีทั้งหมดสามรอบมาต่อกันรอบที่สองเลย ผมสัญญาครับว่าผมจะทำให้ดีขึ้นเมื่อกี้คือการวอร์มนะครับอันนี้จะเป็นของจริงแหละหลังจอจากนี้ไป อันนี้คือจะเอาจริงขึ้นมาอีกนิดนึง ไป อุ้ยแหลกโอ้โหรู้สึกแหลก โอ้โหเยอะจัดทางไหนกูมองทางไม่เห็นหรอครับพี่เดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบียดจัดใครเขายันกูกูรู้สึกได้มีคนทีบ โอ้ยติดอะไรเนี่ยผมอยากเล่นท่านะแต่ผมไม่อยากเล่นท่าแล้วเพราะผมเล่นท่าผมจะไม่ได้แต้มมาดิเพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่นท่านะครับเราต้องที่หนึ่งดิวะ สักตาหนึ่งอะ ต้องที่หนึ่งผมบอกเลยผมหวังที่หนึ่งจริงอันเนี้ย เฮ้ยติดโอ้โหเราต้องห้ามพลาดเลยถ้าพลาดคือจบที่สี่สิบโอ้ my god โอ้ my โอ้ my god เล่นท่าเลยจังหวะนี้งวับงวับงวับใหญ่เราต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบเราต้องดีกว่าเดิม แล้วผมมาไงแล้วผมเข้าทางลัดอย่างไวครับจังหวะนี้ เย้ย เฮ้ยข้างหน้าเส้นชัย เฮ้ยอ๋อยัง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  หันหลังเลยเป็นไงอยู่ที่สามสิบโชเซียนซะแล้วอะ speed boost ไป โอ้โหที่สามสิบแย่ลง <laughs> ตอนแรกก็มาดีๆนะครับอยู่ที่ยี่สิบอะไรเงี้ยผมพลาดแค่นิดเดียวอะ ตกไปที่สามสิบเลยก็ถือว่าก็ยังครึ่งๆอยู่นะ <laughs> เพราะว่ามันมีทั้งหมดหกสิบคนไง เราอยู่สามสิบก็คือครึ่งหนึ่งต่อไปเป็นรอบสุดท้ายนะครับที่หนึ่งเขาเก่งมากเลยอะดูดิในขณะที่คนอื่นเจ็ดสิบ แปดสิบนะครับแต่คนนี้เขาแบบโดดเด่นอยู่คนเดียวเลยอะ ร้อยยี่สิบแปดเออต้องแบบนี้ดิผมชอบสนามแบบแห้งๆนะครับไม่เอาแบบหนาวแล้วว่ามันหนาวเต็มตัวระวังครับมาถึงเราต้องใช้สเต็ปแบบว่าเบียดคนอื่น ยันไว้เราต้องยัน ไปโคตรไวอย่างไว เราต้องมองทางข้างหน้าไว้ครับอย่าสนใจคนอื่น ข้างหน้ามีทางโค้งแล้วผมยันไงยันคนอื่นยันยังไงวะ ยังไงครับบินหรือเปล่า บินถือว่ามาดีอยู่อันดับที่สามสิบ ยี่สิบ สวย ยังไงครับยังไงครับ เอ้ย ตอนนี้บอกเลยว่าเกาะกลุ่มกันมากข้างหน้ามีทางเหิน แล้วมันเล่นท่าด้วยไงไม่ได้มาปั่นแบบเล่นๆทางไหนวะไปทางไหนไปทางไหนจะไปไหน โอ้โห เดี๋ยวเยอะทางไหนเยอะ เรายังอยู่ในระดับที่ยี่สิบอยู่ อุ้ยสามสิบแล้วไม่เอา เฮ้ย โอ้โห เอา ติดไรอ่ะ เป็นที่เกมไม่ได้เป็นที่ผม อย่า ยี่สิบวัตต์เราอยู่ที่ยี่สิบวัตต์ดีขึ้นครับตอนนี้ ปั่นจักรยานอย่างต่อเนื่องครับ แล้วผมไปข้างบนไงไปข้างล่างดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว เฮ้ยโคตรไตรกีฬาแบบลุยน้ำลุยสวนอะเฮ้ยเกินที่หนึ่งไปไหนแล้ว เฮ้ย รถในฝัน น้องโคตรบวม แล้วผมเหิน แล้วผมเหินอีกเหิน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 อุ้ยโอ้โห คิดอะไรมันผิดพลาดไปหมดเลยข้างหน้าไปไวมากเลยครับเฮ้ยเส้นชัยแล้วเหรออ๋อยัง ไป วู้ฮู้ บินปะเนี่ยเอ้ย เฮ้ยจะถึงแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับ โอ้โหไม่ทันแล้วว่าผมว่า ต้องเข้าโค้งในว่ะที่ยี่สิบห้าก็ถือว่าดีนะเออก็ถือว่าเก่งแล้วเก่งมากๆแล้วยี่สิบห้าเนี่ยยี่สิบสี่แล้ว ว้าย ว้ายโอ้ยรอบสองไม่เอาเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลบลบลบโอ้โหคุณชนจบเลยแต่ผมยังสู้ไงไอ้ โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห เล่นท่าเลยละกันแก้เขินล่วงไปเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหผมตั้งใจเลยนะจริงอันเนี้ย หลังๆเนี่ยเหมือนโยนแล้ว <laughs> โถว่ะ โอ้โหเส้นชัย ไอ้เวง ตอนแรกผมบอกว่าอะไรนะมันจะดีขึ้นดีขึ้นแย่ลงแย่ลง <laughs> หมดแล้วหรอไม่มีแล้วหรอ ดีแล้วหมดแล้วไม่อยากเล่นแล้ว <laughs> คือผมไม่รู้จะเล่นอะไรในเกมนี้ให้ดูแล้ววะจริงๆมันมีสิ่งที่ผมอยากทำอีกเยอะเลยครับแต่ว่าไม่รู้จะอยากดูกันไหมเออ เอาเป็นว่าถ้าผมอยากทำผมจะทำนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย